รีวิวทีไรนะไม่เคยได้ปืนเลยไม่รู้เป็นอะไร ยิ่งเวลาเล่นโชว์นะ ไม่เคยได้ปืนเลย ตายตลอด ฮัลโหล เช็คเสียงก่อน ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล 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 ได้ยินไหมคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันที่พิเศษมากเพราะ Red Magic เนี่ยเขาออกรุ่นใหม่มาชื่อว่า Red Magic หก เอส Pro ซึ่งคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะได้ดูรีวิวในช่องของเราเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะใครที่อยากดูแบบละเอียดยิบจริงๆเนี่ยก็สามารถดูได้ในรีวิวที่เราทำไปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมีอีกหลายๆอย่างที่อาจจะไม่ได้เห็นในรีวิวเนี่ยทำให้ดูกันชัดๆเลยว่าทำไมต้องเป็น Red Magic ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับ Red Magic หก เอส Pro นะผู้ชม ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะคะ เป็นรุ่นที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจกันค่อนข้างมากเลย เพราะว่าคือ Red Magic เนี่ยเขาจะมีราคาไม่ค่อยแพง ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกัน นี่คือหมายถึงว่าน่าดูกดตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้มันยังเปิดค้างไว้อยู่เลย แรมมันเยอะจัด รุ่นที่เรามีเนี่ยคือแรมสิบหก ดังนั้นอันเนี้ยเปิดค้างไว้แต่เมื่อคืน จนถึงตอนนี้มันก็ยังเปิดต่อได้ ก็ต้องเอากับเขานะ เรื่องนี้ต้องให้เขาไปสำหรับการตั้งค่าของตัว Red Magic หก เอส Pro เนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่าเราสามารถปรับตั้งค่าเนี่ยได้สูงถึง เก้าสิบ เฟรมเลยทีเดียวนะคะ ใครอยากเล่นแนว เก้าสิบ เฟรมเนี่ยก็สามารถมาปรับได้จากตรงนี้นะคะ ถามว่าเราชอบไหมจริงเราชอบนะ คราวนี้มาดูถึงความเป็น Red Magic ก่อน ตอนแรกเขาใช้ Silver มาใช่ไหมใน Red Magic ห้า เอส หลังจากนั้นพอ Red Magic หก กับ หก Pro เนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นทองแดงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนปัญหาก็คือมันเหมือนมันเกิดความร้อนขึ้นจนเรารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ Red Magic ที่เรารู้จัก แต่ว่าพอล่าสุดเนี่ยรอบนี้เขาเปลี่ยนเป็นระบบระบายความร้อนที่ชื่อว่า ไอซ์ เจ็ดจุดศูนย์ เราไม่แน่ใจจริงๆว่ามันทำมาจากอะไร แต่ว่ามันได้ความคุ้นเคยของ Red Magic เดิมๆที่เรากลับมา ก็คือเป็น Gaming Phone ที่มีความร้อนน้อยที่สุดในบรรดาทุกรุ่นที่ขายอยู่ในโลกณเวลานี้ มันคือจุดแข็งสุดแล้วของ Red Magic ก็คือใครอยากได้ Gaming Phone ที่ควบคุมความร้อนได้ดีเนี่ยไม่มีใครเอาชนะ Red Magic ได้ อันนี้แบบไม่ต้องติดอุปกรณ์เสริมนะฮะ อันนี้คือแบบเอาเพียวๆเนี่ย ตัวเขาจะดีที่สุด Snapdragon แปดแปดแปด Plus ห้า จี เนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างร้อนมาก ดังนั้นการที่ตัวเครื่องเนี่ยนะคะ มีการระบายความร้อนที่ดีได้ในวันที่ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด Plus เนี่ย ถือว่าทำออกมาได้เยี่ยมมากๆนะคะ เป็นการบ้านที่ดีมากๆ ไม่รู้ใช้อะไรกลับไปนะฮะ อาจจะเป็นกลับไปใช้ Silver หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ามันจะมีพวกกราฟีน มีพวกการระบายหลายชั้นนะคะ แล้วก็ตัวพัดลมที่อยู่ข้างในเนี่ยเขามีสเปคด้วยนะ ตัวพัดลมของเขาสำหรับสเปคของตัวเครื่องเนี่ยนะคะ ความน่าสนใจคือตัวระบายความร้อนของเขาหรือว่า cooling system เนี่ย เริ่มต้นจากตัวการใช้พัดลมนะคะ จะมี อาร์ พี เอ็ม เนี่ย หรือว่ารอบในการหมุนเนี่ย อยู่ที่ สองหมื่น อาร์ พี เอ็ม ระยะเวลาในการใช้ของเขา test มาแล้วเนี่ย อยู่ที่ สามหมื่น ชั่วโมง แล้วก็มีจำนวน blade อะใบพัดมันอะห้าสิบเก้า ใบ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหนักเพียงแค่ หนึ่ง กรัม โอ้โห แล้วเราได้มาแล้ว เขาใช้เป็น copper foil ก็คือเป็นเป็นทองแดงเหมือนเดิม ก็จะไม่ได้เป็น silver นะคะ แล้วก็ใช้คู่กับ cooling graphite นะคะ แล้วก็ thermal gel แล้วก็มีใช้ตัวของอลูมิเนียม heat sink เนี่ยนะคะ เป็นแบบ aviation grade ทำให้ระบบระบายความร้อนของตัวนี้เนี่ยกลับมามีประสิทธิภาพดีเหมือนเดิม แม้ว่าจะไม่ได้ใช้ silver ก็ตาม อ่ะ เดี๋ยวเราเล่นเกมให้คุณผู้ชมได้ดูกันดีกว่าสำหรับ Red Magic เนี่ย ตัวที่ หก เอส Pro ตัวนี้เนี่ย สิ่งที่พัฒนาขึ้นมานอกจากตัวชิปเซตที่เป็น Snapdragon แปดแปดแปด Plus ห้าจี แล้วเนี่ย ยังมีตัวของการ Touch Sampling Rate ที่เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะคะ รวมถึงตัวของ Shoulder Trigger เนี่ย หรือปุ่ม แอล อาร์ เนี่ยนะคะ ปรับมาเป็น สี่ร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมมาก แตะพุ่งแตะพุ่ง แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ของตัวเครื่องเนี่ย จะสามารถ Touch Screen ได้ด้วย เป็นปุ่มอีกหนึ่งปุ่มนั่นเองนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราจะสามารถปรับได้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยคือ สาม ปุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะอ่าเราเข้าเกมไปก่อนสักเกมหนึ่งแล้วกัน อ่ะ เราเข้าเกมคุณผู้ชมได้ดูแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเล่นเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างเนาะ มาลุยกันเลยดีกว่าวัยรุ่น อันนี้เนี่ยคือ stream ไปด้วย หมายถึงว่าได้ดุดเล่นไปด้วย stream ไปด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่าตัว frame rate เนี่ยจะมีปักคาไว้ให้นะคะ อยู่ที่ หกสิบ เฟรม เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันในตัวของการปรับตั้งค่าของ trigger นะคะ โอเค ในระหว่างที่เราโดดไปเนี่ยนะคะ เราไม่รีบมากมาย เราปัดทางซ้ายออกมานะคะ จะเห็นว่าจะมีตัวให้เราเนี่ยใช้งานกันเยอะมากๆเลยทีเดียว มันจะเป็นตัวของ Key Position Assist นะคะ Aiming Assist ซึ่งจริงๆ แล้วถ้าเราอยากจะปรับจริงๆ เนี่ย เราไปที่เขา plug in ได้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะกดเพื่อปรับตั้งค่าการใช้งานต่างๆ จากตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นตัว setting เนี่ย มันจะเป็นการปรับตั้งค่ามากกว่าเนาะ อ่ะ เริ่มต้นจากการ touch ด้านบนก่อนให้ดูนี่ก็คือว่าการแตะปุ่มเห็นไหมซ้ายขวาเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บปืนก่อนเพราะไม่มีปืนเราจะตายได้ปืนแล้วปกติเล่นรีวิวอะไรนะไม่เคยได้ปืนเลยไม่รู้เป็นอะไร ยิ่งเวลาเล่นโชว์นะ ไม่เคยได้ปืนเลย ตายตลอด จะเห็นว่าเราปรับ เก้าสิบ เฟรมไว้ แต่ถ้าเวลาเรา stream ปุ๊บเนี่ย มันจะเหลืออยู่ที่ หกสิบ เฟรม ซึ่งถามว่ามันแย่ไหม มันก็ไม่ได้แย่นะคะ หกสิบ เฟรมก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ตัวนี้เนี่ย ตัวที่พัฒนาขึ้นมาอย่างแรกเลยก็คือ นี่คือปุ่ม shoulder trigger ที่ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะคะ กดจากด้านข้างเนี่ย คือตอบสนองดีเวอร์ๆนะคะ แล้วก็กดทางขวาเนี่ยคือยิงยิงได้ทันที ดีมาก แล้วก็ touch เนี่ย เดี๋ยวเราปรับให้ดูไม่น่าโผล่มาเลยวันนี้ฉันก็ตาย โอ้โอ้โอ้ฉันหนีเข้าไปก่อน จะสอนใช้งาน ฉันต้องหนีเข้าไปก่อน เฮ้ยเราปัดมาปุ๊บนะคะ จะมีตัวหนึ่งคุณเห็นไหมว่าบนบนหน้าจอดูมีเป้าแดงๆอยู่ ไอ้เป้าแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่า aiming assist หรือว่าตัวช่วยในการเล็งนะคะ สามารถกดที่ plug in ได้นะคะ แล้วก็ไปที่คำว่า sight assist ตัวนี้ ปรับตั้งค่าเป้าปืนเนี่ยได้หลายแบบมาก ถามว่ามันดียังไง เวลาปกติเรายิงปืนกลเนี่ยมันจะขยายไปเรื่อยๆใช่ไหมตึ๊ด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 แต่ว่าอันเนี้ยเป้ามันจะนิ่งอยู่กับที่เดิมไม่ขยับเลยทำให้เราสามารถเล็งได้อย่างแม่นยำมากขึ้น และยังสามารถเลือกสีต่างๆเนี่ยให้เหมาะกับเราได้ เลือกไปขนาดต่างๆได้นะคะ แล้วก็เลือกความโปร่งแสงหรือว่า opacity ได้อีกด้วย เด็ดไหมสมมุติว่าเราจะยิงไปที่ถังนะดูนะ เล็งใช่ไหมเห็นไหม พูดไหมว่าเป้าแดงมันขยับขึ้นมาข้างบนแต่ว่าเป้าขาวไม่ขยับเห็นปะเออเนี่ยมันก็ทำให้เรายิงได้แม่นยำมากขึ้นมีคนสักคนโผล่มาให้ยิงหน่อยสิแล้วก็เราปรับทางนี้ปุ๊บนะไปที่คำว่า setting ปุ๊บเนี่ยจะมีคำว่า performance นะคะตรงนี้สามารถปรับได้หลายโหมดมากถ้าเราแบบปรับไปโหมด Infinity เนี่ยนะคะจะเห็นว่า ซี พี ยู จะกลายเป็นสีแดงเลยแล้วก็ จี พี ยู เนี่ยจะมีการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโอ้ยโดนยิงโดนยิงจากไหนไม่รู้ไม่แน่ใจแดงๆยังไงใครยิงฉันใครยิงฉันมาดิ มาดิ คุณสู้ Red Magic ได้เหรอไม่ได้หรอกคุณสู้ Red Magic ไม่ได้หรอกมาเทียบ Red Magic ปะโท นอกจากนั้นอ่ะมาดูว่าเขาช่วยเหลืออะไรดีกดไปที่ plug in นะคะก็จะมี โฟร์ ดี Shock โฟร์ ดี Shock เนี่ยก็คือจะเป็นการสั่นตามที่เราต้องการแล้วก็มีนี่เดี๋ยวเราให้ดูนี่โอ้ยโดนยิงแล้วอย่าเพิ่งยิงฉันฉันสอนใช้งานอยู่ใครใครยิงฉันอยู่ไหนมันอยู่ไหนทางนี้ทางนี้โอ้ยโดนอีกแล้วคุณผู้ชมมันอยู่ไหนเอาเห็นละ เกินไปเกินไปโห อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัดก่อนปึ๊บแล้วไปที่ investigate mode คืออะไรอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูความโกงอยู่ตรงนี้โกงปะเดี๋ยวใครโผล่มานะเห็นหมดอ่ะปิดได้ทุกเมื่ออยากเห็นปุ๊บกดเป็นไงแสบสันมากปิดเราสามารถแบบเล็งได้อ่ะมาดินี่แล้วเราซูมนี่ซูมเข้าไปอีกนะโอ้โหไงนี่ถ้าเกิดว่าได้ได้ สอง เอ็กซ์ หรือ สี่ เอ็กซ์ มานะตายเห็นหมดอยู่ไหนอยู่ไหนโผล่มาสักคนสิโผล่มาให้ยิงเป็นตัวอย่างหน่อยดิต่อไปนี้ฉันไม่แพ้ใครละนี่ปะเล็งอยู่นู่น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  investigate อุ้ย investigate investigate เปิดก่อนปึ๊บเห็นนะ เห็นนะ อย่านะเห็นนะ วิ่งเร็วสิเป็นคนแน่ๆเลยระดับนี้เหมือนไอรอนแมนขอเล็งด้วยตาไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วย อยู่นะ เล็งด้วยตาก็อือหือสะเดวไปเลยพี่น้องอ่าแค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเฮ้ยมีอีกมีอีก โอ้โหเป็นไงคือ shoulder trigger มันมันตอบสนองดีมากเวลาเราแตะซ้ายขวาอย่างเงี้ยมันแบบตอบสนองเร็วมากเนี่ยให้กดกี่ทีก็แบบเร็วมากคือแบบดีแบบดีมากๆเลยอ่ะอ่ะขับซะหน่อยเฮ้เราขับรถไปแล้วก็ไปชนคนเอาโอ้คือลื่นไหลมากลื่นไหลมากนะสบายสบายอ่ะเกมแรกผ่านไปสำหรับ พับจี แล้วกันนะอ่า พับจี ผ่านไปแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเขาสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆใช่ไหมจะเห็นว่าหนึ่งแหละคือเวลา stream ปุ๊บจะเหลือหกสิบเฟรมแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากเพราะว่ามันโอเคส่วนความร้อนเนี่ยแทบไม่ร้อนเลยอ่ะแอดมินมาจับไม่เชื่อมาจับดู เป็นไง แทบไม่ร้อนเลยเห็นไหมนี่แอดมินพูดให้เขาได้ยินว่าแทบไม่ร้อนจริงเปล่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขี้โม้
อุ่นๆพออุ่นๆอยู่
มันแค่อุ่นบางๆคือถ้าเป็น iPhone ตอนนี้มือแตกไปแล้วหรือว่าถ้าเป็นเอาตัวพวก Snap แปดแปดแปดทั่วไปอ่ะมือแตกแล้วดังนั้นตอนนี้อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมว่าหนึ่งละมันกลับมาเป็น Red Magic ที่ควรจะเป็นในการควบคุมความร้อนต่างๆที่ดีขึ้นนี่ stream ไปด้วยนะคือยังแค่อุ่นเบาๆเท่านั้นเองอ่ะเราขออนุญาตไปเกมอื่นที่มันแบบดูแล้วสดใสขึ้นมาบ้างกันแล้วกันนะคะหลายๆคนอาจจะแบบเออเบื่อ พับจี แล้วนะดูเองก็เบื่อมากอ่ะตอนนี้เราอยู่กับเกมชื่อว่า Blue Archive นะคะอันนี้ก็เป็นเกมจากทางญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้เนี่ยค่าย Nexon เนี่ยก็เอาเข้ามาแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมแน่นอนว่าถ้ามันเป็นเกมแนวๆนี้มันก็ไอพวกตัวช่วยต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยได้เยอะสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าที่เราเข้ามาในวันนี้เราก็มีเหตุผลเหมือนกันนะก็คือเราจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาดูในตัวของ การปรับตั้งค่าสีต่างๆนะคะที่จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเหมาะสมกับการเล่นเกมนะคะในรูปแบบต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง เกมนี้น่ารักมากนะคะก็จะเป็นเกมของค่ายญี่ปุ่นที่ดุจกำลังติดเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆนดุจจะติดตัวของ Princess Connect เนี่ยมากกว่าสำหรับเกมนี้นะครับ Blue Archive ก็มีหลากหลายเกมเนี่ยให้เราเลือกกันนะคะตอนนี้ก็นดุจไปเล่นไปถึง Chapter สาม แล้วเล่นกันมาสักพักหนึ่งจนจะจบอยู่แล้วนะคะก็สามารถเลือกตัวนะคะต่างๆเนี่ยได้เลย ซึ่ง Red Magic หก เอส Pro เนี่ยเร็วมาก คือกดปุ๊บคุณจะเห็นเลยว่ามันมาเลย แล้วก็การตอบสนองเรื่องของการ Touch Screen เนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากเหลือเกิน ปัดทางนี้ใช่ไหม แล้วคุณก็มาที่คำว่า setting แล้วคุณก็ไปกดที่คำว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ultra high sampling rate ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งเขาจะเขียนเลยว่า high power consumption หรือว่ามีการกินแบตเตอรี่เนี่ยที่มากกว่าเดิม เพื่อที่จะตอบสนองได้มากกว่าเดิม จริงๆแล้วเกมแนวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็ได้นะคะ ก็สามารถปรับไปที่ touch sampling rate ธรรมดา แล้วเราก็สามารถเลือก sensitivity เลือกความ smooth ได้ แล้วก็ performance เนี่ยก็ปรับ อย่างอันนี้เป็น balance ก็พอแล้วเกมแนวนี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรมาก อันนี้จะเป็นโหมดต่างๆ และที่จะให้เราเนี่ยปรับเข้ากันกับเกม อย่างเช่น อันเนี้ยโหมดรถก็คือถ้าคุณเล่นเกมแข่งรถเนี่ยคุณก็ปรับตรงนี้ แนว shoot นะคะหรือว่าแนวยิงเนี่ยคุณก็มาประมาณนี้ แนว MOBA นะคะก็จะประมาณนี้หรือคุณจะให้เขา auto ก็ทำได้เช่นกัน ปิดแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่า นี่ค่ะก็สามารถเลือกตัวได้นะ เกมนี้เนี่ยความน่าสนใจคือเราต้องเลือกตัวไป แล้วก็มันไม่ใช่แบบใครเก่งกว่าชนะไม่ใช่ แต่ว่ามันยังมีการเลือกตัวด้วยบางตัวจะยิงจากแนวหลัง แนวกลางแล้วก็แนวหน้า เดินมีความแตกต่างออกไป บางตัวซ่อนอยู่ด้านหลัง ยิงได้ตัวเดียว บางตัววางระเบิดยิงได้ไกลๆนะฮะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่แมตช์เนี้ยเราอาจจะต้องใช้ตัวที่มันดูแล้วยิงจากระยะไกลไปหน่อย เราก็จะเลือกตัวยิงไกลไป เริ่มภารกิจได้นะฮะ ก็ถึงเวลาปุ๊บเขาจะให้เราเนี่ยเดินก่อนนะฮะ เราก็เดินมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวรถเขาก็จะตามมาจบ turn ไปนะ Blue Archive นะครับมาโหลดเล่นกันได้ เราเดินใส่คนนี้ก่อน ลุยลุยลุยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเดินใส่เราอ่ะเข้ามาเลย จริงๆแล้วด้วยสเปคฮาร์ดแวร์นี่ก็ต้องบอกว่าไม่แพ้ใครในประเทศอยู่แล้ว ในโลกเลยแหละไม่แพ้เลย คือถ้าเกิดว่าพูดถึง gaming phone อ่ะมันก็แข่งกันอยู่ไม่กี่เจ้าหรอก ถ้าคุณอยาก stream เกมได้ด้วยคุณต้องซื้อ Red Magic นะ เพราะด้านล่างเป็น ยู เอส บี สาม เห็นไหมว่า gaming phone ที่เครื่องมันถูกๆอ่ะ มันก็จะลดบางอย่างลงแล้วบางคนไม่รู้ไง แบบซื้อมาจะมาเล่นเกม เอ๊ะทำเท่าไหร่ก็ทำไมมัน stream ไม่ได้ทำไมมันต่อออกมาแล้วมันต่อไม่ได้ ผมก็ซื้ออุปกรณ์ถูกแล้วนี่ ก็ ยู เอส บี ข้างล่างไปเวอร์ชันสอง มันก็ต่อไม่ได้ ถูกต้องไหม มันก็ได้ถูกลง มีคนบอกว่าโอ้ซื้อ iPhone ดีกว่า จริง iPhone มันดีกว่าแค่เรื่องเดียวแหละ คือมันก็ลื่นกว่าระดับหนึ่ง แต่ถามว่าจะลื่นกว่าแค่ไหนอะดูด้วยตาแบบเล่นไปเพลินๆ คุณดูออกเหรอ คุณดูไม่ออกอยู่แล้วใช่ไหมพี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะแบบ อ่ะ ถ้าพูดถึงประสิทธิภาพก็ต้องยอมรับไปว่าทาง iOS เนี่ยเขาจะมีความเหนือชั้นกว่าในเรื่องของกราฟิก อันเนี้ยใครๆก็รู้ แต่ว่าเรื่องอื่นๆล่ะ shoulder trigger แบตเตอรี่ที่ชาร์จเร็ว จอที่ touch สูงมากๆ จอสวยขนาดนี้ หรือว่าจะเป็นแบบระบบระบายความร้อนที่ดีกว่ามากๆ หลายๆ เท่าเนี่ย มันแตกต่างกัน ซึ่งเราจะบอกว่าแบบคือ iPhone ก็ได้แค่ลื่นกว่า แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดี เพียงแต่ว่า Gaming Phone ก็คือ Gaming Phone มันออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมนะ คุณซื้อมาเพื่อเล่นเกม มันต้องดีกว่าโทรศัพท์ที่เป็น lifestyle phone อยู่แล้ว ไม่งั้นเขาจะทำ gaming phone ออกมาทำแตงโมอะไรจริงไหมดังนั้นมันชนะอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจะเอากล้องถ่ายรูปไปถ่ายแข่งกับ lifestyle phone อย่างเงี้ยมันก็อาจจะสู้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับไปใช่ไหมเอาละเรียบร้อยผู้ชมสำหรับเกม Blue Archive เนี่ยเราก็เห็นว่ามันมีความลื่นไหลดีมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีอาการแบบ lag ค้างกระตุกอะไรแต่อย่างใดเนาะวันนี้ก็พยายามแต่งตัวให้มันดู cute cute ขึ้นนะเป็น cute cosplay ซึ่งใครที่ตามเพจนดุจอยู่ก็จะรู้ว่าเราก็จะมีการแต่งคอสเพลย์อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะอ่ะฝากไปกดติดตามเพจนดุจหน่อยละกัน เพราะว่าช่วงนี้นดุจก็กลับมาเล่นเพจเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันเนาะก็จะได้แบบคุยกันได้อะไรเงี้ยแวบอ่ะเพจชื่อนดุจนะก็ไปติดตามกันด้วยละกันไปการโปรโมทเพจทางอ้อมนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมไปติดตามดูเพจ Red Magic Official Store บน Lazada พี่ดุดน่ารักจังเลยค่ะ จริงๆแล้วน่ารักตลอด ภาพไม่ชัดแต่ชุดน่ารักมากครับ น่ารักแต่เกิดค่ะ นี่แหมพูดความจริงไม่ได้เลยนะคะเนี่ย น่ารักปกติ แสดงว่าไม่น่ารักแล้ว อ๋อเมื่อกี้คุณหลอกฉัน คุณหลอกฉัน คุณหลอกฉัน คุณแอมใส กดแบนกดอะไรนะ
เป็นคนแบบนี้
<laughs> อย่าบอกว่าเป็นคนอย่างนี้ เป็นได้มากกว่านี้อีก ยายฉันต้องแปลงร่าง ตอนนี้เราอยู่ในเกม Cookie Run Kingdom นะคะหนึ่งในเกมที่ต้องบอกว่านอกจากจะสนุกสนานแล้วเนี่ย เครื่องเขายังร้อนแบบไฟแลบด้วย จริงไหมแอดมิน แอดมินระวังนะหน้าแอดมินเข้าไปนะบอกไว้ก่อน
จริงเหรอ
ใช่ คุณต้องเล่นตรงนี้ อ่ะ คุณเล่นตรงนี้
มันเห็นด้วยเหรอ
เห็นเหมือนกัน แม้ว่าคุณจะแบบไม่ได้แต่งหน้าแต่คนเห็นไปแล้วครึ่งหน้า ตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรคนน่าจะชินกันแล้ว
คน คนตามเราหนึ่งล้านคนแสดงว่าตอนนี้คนเห็นหน้าคุณไปแล้วประมาณห้าแสนอย่างน้อย
พี่จัดบ้านยังไงคะเนี่ยทุกอย่างมันลายตามาก
เศร้าจริงๆ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้เลยอะ
กดซื้อแพ็คได้ไหมคะ
กดซื้อแพ็คไม่ได้ครับไม่มีเงิน คุณจะบ้าเหรอทดสอบเกมคุณจะมาซื้อแพ็คอะไรตรงนี้ ก็ตอนนี้สถานภาพการ stream ก็ยังคงยอดเยี่ยมนะคะตีคนให้ดูหน่อย เอาเอาตรงที่คุณแบบเล่นแล้ว iPhone คุณค้างบ่อยๆอะที่เครื่องมันร้อนๆอะตรงไหน
ไม่มี
เอาไม่มีใช่ไหมเออ iPhone มันไม่ค้างหรอกแต่ว่าเวลาเครื่องมันร้อนจัดอะเคยเป็นไหมเวลามันร้อนจัดอะหน้าจอมันจะ drop แสงลงเคยเจอปะ
อ๋อคือ
ใช่ไหมแบบเฮ้ยทำไมหน้าจอมันมืดปรับอะไรก็ไม่สว่างอะอ่านั่นแหละมันเป็นการระบบป้องกันความร้อนของมันแต่ถ้าเครื่องเราไม่ร้อนตั้งแต่แรกไฟเราก็ไม่ drop ไงอ้าวขิงก่อนเลย นะ
ก็เล่นในตู้เย็นไปดิพี่
เล่นตู้เย็นดีเลยนะเข้าไปเล่นใน Dream World นะ <laughs> ไอ้เมืองหิมะ แต่ว่าจุดแข็งที่สุดของ Red Magic คือการควบคุมความร้อนและที่สำคัญคือมันทำได้ดีกว่าคนอื่นค่อนข้างจะเห็นได้ชัดมากๆและนั่นมันคือสิ่งที่สำคัญเหลือเกินว่า ทำไมมันถึงต้องเป็น Red Magic เพราะว่าทุกคนอ่ะเวลาพูดถึง Gaming Phone กลัวบอร์ดไหม้กันเยอะมากอย่างบางแบรนด์เนี่ยคือร้อนจนบ่นกันว่าบอร์ดไหม้กระจุยกระจายแต่นดุก็ไม่เป็นนะเพราะนดุก็เล่นแบบตลอดนะเราเล่นเกมมาตลอดแต่มันก็ไม่เห็นไหม้อะไรแต่ว่าโอเคบางคนเขาเล่นแบบเล่นไปชาร์จไปเสียบไปแล้วก็แบบเป็นเรื่องเป็นราวไปปรากฏว่าเฮ้ยมันร้อนเกินว่ะบอร์ดไหม้แต่ Red Magic ตอนนี้คุณ stream มาตลอด สี่สิบเอ็ด นาทีเปิดหน้าจอเกือบสุด Snapdragon แปดแปดแปด Plus แล้วเราเปิดเกมสุดเกือบตลอดนะคะจะเห็นว่ามันไม่ร้อนเลยนะมันอุ่นธรรมดาเท่านั้นเฉยๆเลยนี่คือสิ่งที่ สิบปากว่าไม่เท่ามือจับนะเราอยากจะบอกแบบนั้นว่ามันดีมากๆในเรื่องของการระบายความร้อนวันนี้เราเปิด bitrate หมื่นห้าพัน ก็ยังสบายนะนี่คือปะทะกันแบบสบายไอ้ถือว่าลื่นไหมแอดมิน นี่คือเอาจริงๆเราพูดแบบไม่ไม่ใช่ว่าเขาจ้างมาพูดนะความแตกต่างจาก iPhone ยังไง
ไม่ต่างนะ
คือมันก็คงไม่ลื่นไปกว่านี้แล้ว <laughs> จริง
มันเลื่อนจะเอาลื่นขนาดไหนคะ
เออมันจะเอาลื่นขนาดไหนอะคุณจะเอาเท่าไหร่มันก็ได้เท่านี้
นี่ก็ลื่นมากแล้วนะจาก
ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกๆที่มา
อันนี้อันนี้ถือว่าลื่นมากมากแล้วคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่ Snapdragon กับเกมนี้มันไม่ถูกกันกระตุกแบบแกะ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 เออ
มันบัก อ่ามันประคบหัวไหม
เออ วันนี้ชุดเราเป็นแบบชุดน้องแมวนะคะจริงๆมันมันมาต้องมาอันนี้เราเอาชุดอื่นมาใส่ <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยมันก็คือชุดคืออันนี้เป็นเป็นการ mix and match คุณแพ้คุณอ่อนแออ ไอ ดีฉัน
คุณนั่นแหละอ่อนแอ
นี่มัน ไอ ดี ฉัน
ถ้าเป็นไอดีเราก็จะไม่ใช่แบบ
อ๋อ ไอ ดี คุณคะแนนคุณเท่าไหร่ละห้าล้านใช่ไหม ถึงยัง
เท่าไหร่วะ
เยอะไหมอันนี้คะแนนเราเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณประมาณหกแสนหกเจ็ดแสน
หกเจ็ดแสนคะแนนเราแสนหนึ่งอ่ะ
<laughs>
คุณจริงจังกับการเล่นเกมนี้มากเกินไปตอนนี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับเกมนี่คือตัวเครื่องเนี่ยอย่างที่แอดมินเขาการันตีเลยว่ามันไม่ได้มีความร้อนอะไรจับเนี่ยจับด้วยมือเนี่ยคุณจะตกใจมากว่ามันแทบไม่มีความร้อนเลยจริงๆดูความพีคนะ เรากลับมาที่ พับ จี อ่ะมันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอ่ะนี่คือแรมสิบหกเมื่อกี้เราเล่น พับ จี ไปแล้วไปเปิด Blue Archive ใช่ไหมแล้วเราก็ไปเปิด Cookie Run Kingdom กลับมา พับ จี อยู่ที่เดิมแต่เกมมันจบแล้วเห็นไหม นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงการไลฟ์เนี่ยมันโกหกไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าคุณเห็นอยู่กับตาด้วยกันกับนดุจแล้วคุณคิดว่าแบบนักรีวิวสมัยนี้โกหกคนดูได้เหรอโกหกไม่ได้ คุณจะคิดว่าเราจะโกหกอะไรคุณได้คนสมัยนี้เก่งมากๆหาข้อมูลเป็นรู้ทุกอย่าง เราโกหกไม่ได้หรอกนะคะดังนั้นสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงเนี้ย มันคือเรื่องจริงแล้วถ้าเราบอกมันไม่ร้อนไม่ร้อนก็คือไม่ร้อนนี่ stream อยู่ตลอดเนี่ยห้าสิบนาทีแล้วเนี่ยยังไม่เป็นไรเลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วนี่เปิดโหมดอะไรเปิดโหมด Infinite คือโหมดแบบแรงสุดยังไม่ร้อนเลย แต่พัดลมเสียงดังนิดนึงนะบอกไว้ก่อนโหเราบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยคือมันทำให้เราใช้งานได้ดีมากอ่ะมีหนึ่งส่วนที่เราจะบอกเนาะก็คือตัวของ Sound Equalizer นะคะ Sound Equalizer คืออะไรก็คือว่าเราสามารถที่จะปรับตั้งค่านะคะพวกเสียงต่างๆได้ในขณะที่เราเล่นเกมอันเนี้ยเหมือนจะไม่ได้เห็น ที่ไหนเขาทำมาก่อนเลยก็คือคุณใส่การปรับเสียงเข้ามาในมือถือ gaming ในขณะเล่นเกมได้แอดมินลองนึกภาพอยากได้ยินเสียงปืนดังแบบเบสหนักๆแบบปุ้งปุ้งอย่างนี้คุณก็ดึงย่านต่ำขึ้นเลยนี่ย่านต่ำคือคุณดึงเลย คุณบอกว่าเสียงมันแหลมไปพี่ปืนมันบาดหูคุณดึง treble ลงนี่คุณดึง treble ลง บอกว่าพี่ผมฟังเพลงอยู่ผมอยากเป็นเกมแบบแนว แนวร้องเพลงอะไรเงี้ยผมจะได้เสียงร้องชัดๆหน่อยคุณดึง mid ขึ้นแล้วคุณดึงเบสลงมันไม่มีคนทำนะแล้วมันปรับจากตรงนี้ได้เลยไม่ต้องสลับไปสลับมาปกติเวลาปรับ equalizer คุณต้องไปที่ setting ใช่ป่ะแล้วก็สลับไปสลับมาอันนี้คุณปรับจากตรงนี้ได้เลยคือแบบสุดยอดมากใส่ใจมากคราวนี้โหมด plug in library นะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะก็จะมีตัวของ key position นะคะ key position เนี่ยเราว่ามันน่าจะเป็นการปรับคล้ายๆกับปรับตำแหน่งให้มีการแบบเลื่อนไปนะคะในทิศทางเห็นไหมเดี๋ยวกดดูดูวิดีโอเขานะ เห็นไหม มันเป็นปุ่มของที่เราต้องกดแต่มันใหญ่กว่า นี่คือ Sound Equalizer นะคะ แล้วก็เมื่อกี้โหมด Investigate นะคะ เราทำให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการซูมเข้าไปในระหว่างที่เราเล่นเกม พับ จี อยู่แล้วเราซูมแล้วก็ยิงได้นะคะ ดูเดือดมาก แล้วก็มี ตัวอีกหลายตัวเลยนะคะ Aiming Assist นะคะ แล้วก็นี่คือโหมด Hunt Mode นะคะ ก็คือโหมดที่เปลี่ยนเป็นสี X-ray แต่ว่าเราจริงเราไม่ค่อยชอบโหมดนี้นะ มันปวดตา แล้วก็มีตัวของ โฟร์ ดี Vibration นะคะ นี่นะคะสำหรับพัดลมเนี่ยเราเปิด Turbo Fan เสียงพัดลมก็จะประมาณเนี้ย ได้ยินไหมอะ ไม่ค่อยดีหรอก คือเอาว่ามันก็มีนะคะ พัดลมหมุน สองหมื่น ครั้งนะคะ สองหมื่น อาร์ พี เอ็ม ตัวเครื่องหนัก สองร้อยยี่สิบ กรัม แต่ว่าก็ถือว่าจับถือได้ไม่รู้สึกลำบากอะไรนะ ต่อมาก็จะเป็นเกมโปเกมอนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่าย Tencent เนี่ยเป็นคนทำกัน ก็เป็นค่ายเดียวกับ อาร์ โอ วี ถามว่าทำไมไม่เล่น อาร์ โอ วี เพราะว่าหนึ่งเกมใช้เวลานานมากเกินไป เมื่อวานบอกว่าเจอเพื่อนเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วบอกว่า เพื่อนก็เลยถามว่า เอ้ยเรียนภาษาอังกฤษมาเหรอ รู้เหรอแปลว่าอะไรอ่ะ เขาบอกรู้เหรอ รู้เหรอกับไม้บรรทัดไงปะโธ่ลงแรงเลย ตบ ตบให้เด็กเขาดูนะคะว่าเราระดับไหน เออ เอ้ย แต่เราไม่มีตัวที่คุณเล่นนี่หว่า จบแล้ว คุณแพ้แล้ว คุณเล่นคาบิกอน คาบิกอนนี่ก็ขายหมูย่าง นั่นมันบาร์บีกอน พามพาม มีตัวที่คุณเล่นด้วยเหรอ อ่า ตัวนี้จิ้งจอกเก้าหาง เคยเล่นอยู่สมัยเด็กๆ อ่า ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดการเล่นเกมนะคุณผู้ชม ค้างไปแล้วใช่ไหม แสดงว่าเขาเอาเสื้อผ้ามาเพราะเขาค้าง ถ้าจีบสาวเขาให้ตอบเร็วไหม อยู่ที่นิสัยค่ะ นิสัย นิสัยคนที่เขาคุยด้วยอะ ถ้านิสัยเขารวย ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้า นิสัยเราถูกจริตกับเขายืนเฉยๆเขาก็รัก
อันนี้คือ อืม
ถ้าเขาจะรัก ทักครับเขาก็รัก จริงไหม โอ้โหรำคาญมากเลย เวลาผู้ชายทักมาทักครับ เราเป็นคนที่เราชอบทักมาทักครับสิ คุณก็ คุณก็ชอบเขาอยู่ดีโถ นะ
เป็นศิลานดุจละ
ต่อไปเรียกว่า นดุจเจ้าแห่งความรักก็แล้วกัน เออ เกมมันค้างจริงว่ะ ก็อยู่ที่ว่าจะพักกี่วัน ถ้าพักสองวันก็ค้าง ถ้าไม่ ไม่พักก็ไม่ค้าง นะ สวยจังครับวันนี้ ตาถึงนะเนี่ย เป็นคนที่ตาถึงมาก
แล้วถ้าทางไม่ถึงอะ
ถ้าตาไม่ถึงแสดงว่าตาเดินทางอยู่ คุณไปตลกกับนู้นด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราออกจากเกมนี้กันไหมมันค้างว่ะ
เออของเราเล่นค้าง
เป็นที่เกมเป็นที่เกม โหเสียงเสียงพัดลมมันยังดังกันนะ
เป็นไง
เสียงพัดลมค่อนข้างดัง ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คืออะไรบ้างแอดมิน ก็คือเครื่องประหยัดแบตเตอรี่ดีมากๆ ส่วนอุปกรณ์เสริมตัว Red Magic เองก็มีหลายตัวเหมือนกันนะ มีตัวจอยเกมนะคะ มีพัดลมนะคะที่ติดด้านหลัง แล้วก็มีเคสนะคะ ที่จะต้องใช้คู่กับจอยทั้งหมด สาม อย่างที่คล้ายๆกัน ดังนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปก่อนแล้วกัน นี่คือ Red Magic หก เอส Pro นะคะ ความน่าสนใจของเขาก็คือวันนี้แอดมินได้พิสูจน์แล้วว่า หนึ่งชั่วโมงกว่าๆ คุณลองจับเครื่องดู
โอ้
อ่ะคุณพูดให้เขาได้ยินว่าเป็นยังไง
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลยใช่ไหม
ไม่ร้อนเลย แม้แต่จะอุ่นๆด้วยซ้ำ
ใช่ นั่นแหละคือความจริง การที่คุณเสีย stream เกมไปตลอดหนึ่งชั่วโมง เล่นไปด้วย เปิดสุด และเรามีแอดมิน ซึ่งก็ไม่ได้มีผลได้ผลเสียอะไรกับวันนี้เนี่ย มันไม่ร้อนคือไม่ร้อน ใช่ไหมดูดิ เอาอะไรมาร้อนนะพัดลมนี่คุณภาพดีมาก บ้าบอคอแตกมาก เป่าออกมาแล้วแบบระบบระบายความร้อนคือไอ้ไอเจ็ดจุดศูนย์แล้วเขาเนี่ย โอ้สุดยอดเลย ดีจริงๆ มันเจ๋งยังไง คือราคาไม่แพง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้จอ ทัชดีมากๆนะคะ ได้เครื่องที่เร็วสุดๆนะ เวลานี้คือ Snapdragon แปดแปดแปด Plus ห้าจี แล้วก็คุณยังได้ระบบระบายความร้อนที่แอดมินก็ยืนยันแล้วว่ามันไม่ร้อนให้จับเองเลย ว่ามันไม่ร้อนเลยจริงๆ เห็นไหมเห็นไหมโกหกกันไม่ได้นะคะ แบตเตอรี่ใช้ไปชั่วโมงกว่าหายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคูณเป็นตัวเลขตามหลักสถิติก็คือ ห้า ชั่วโมง ก็ ห้า สอง สิบ ใช่ไหม แต่เราตีว่าเผื่อคุณแบบอาจจะเปิดเยอะหรือเปิดกราฟิกหนักหน่อย สักสี่ สี่ชั่วโมงนี่ก็โอ้โห เฮฮาปาจิงโกะแล้ว กับแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะเอ่อตัวกล่องเขาจะแถมชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์มาให้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะใช้ตัว หกสิบห้า วัตต์ซื้อได้ใช้ได้ ตัว สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม สิบหก ที่นดุจใช้เนี่ยคือ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือเพิ่มมา ห้าพัน ถามว่าต้องเพิ่มไหม ถ้าเล่นอยู่ สองสาม เกมไม่ต้องเพิ่มหรอก แต่ถ้าแบบอยากได้เต็มเหนียวเต็มที่ก็เพิ่ม แต่ถ้าถามนดุจนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็โอเค เพราะว่าส่วนใหญ่คนเล่น gaming phone เขาก็จะใช้แค่นั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณบอกผมจะใช้หมดเลยพี่ ผมอยากจะเล่นเกมด้วย ผมอยากจะไลฟ์สไตล์ด้วย ผมอยากจะด้วยด้วยด้วยโอเค คุณซื้อ สองร้อยห้าสิบหก กิกไป แรม สิบหก เต็มที่ไปเลย ดังนั้นใครที่อยากได้มือถือดีๆ Nubia Red Magic หก เอส Pro จะดีมาก ถ้าถามว่าจะซื้อเลข หก หรือ หก เอส นดุจบอกเลยซื้อ หก เอส การระบายความร้อนต่างกันจริงๆ วันนี้ทั้งนดุจและแอดมินได้พิสูจน์แล้วว่ามันเย็นจริงๆ เรากล้าท้าเลยว่านี่คือ gaming phone ที่ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด Plus ที่น่าจะเย็นที่สุดแล้ว มันอาจจะไม่ได้เย็นเจี๊ยบขนาดหรอก แต่มันเย็นที่สุดแล้วจริงๆ แล้วเมื่อกี้พอเราเลิก stream เกมแป๊บหนึ่งแล้วแอดมิน สบายๆ แล้วนี่หน้าจอเปิดค้างมาตลอดเลยนะหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วก็ยังสบายดีมากๆนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ Red Magic เนี่ยก็เรียบร้อยนะคะ เข้ามาทำการเปิดตัวในประเทศไทยนะคะ Red Magic หก เอส นะคะ ทั้งเรื่องของ Back Trigger ด้านหลังนะคะที่สามารถ touch ได้ ตัว Game Space ที่ดูแล้วเจ๋งสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ ไอ เจ็ดจุดศูนย์ นะคะ ตัวระบายความร้อนที่ดีเหลือเกินนะคะ Red Magic หก เอส Pro ตัวนี้เนี่ยก็พร้อมมาจำหน่ายใน Lazada แล้วนะคะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นี่คือสีไซบอร์กนะคะ ทะลุมาด้านหลังมาเลยทีเดียว สวยมากๆ ก็ใครที่สนใจนะคะ ราคาก็ไม่แพง กำลังจะเข้ามาในประเทศไทย อ๋อ เมื่อกี้สั่งได้แล้วนะคะใน Lazada ไซบอร์กของเข้ามาแล้วนะคะ สามารถสั่งได้เลย อืม เป็นไง Snapdragon แปดแปดแปด Plus ห้าจี นะ สุดยอด ชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ แต่ว่าในกล่องแถม สามสิบ วัตต์นะ แต่ว่าคุณไปซื้อตัว พี ดี หกสิบหก วัตต์มาใช้งานเพิ่มได้นะคะ รับประกันเลยว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ดีแน่นอนนะคะ ในเรื่องความร้อนต่างๆ ก็ รับประกันได้เลยว่าดีแน่นอนเช่นกัน และนี่ก็คือ Red Magic หก เอส Pro นะคะ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกับเราด้วยหวังว่าวันนี้ใครที่เข้ามาดูในวันหลังจะมีประโยชน์นะคะ ก็ไปสนุกสนุกได้นะคะกับ Red Magic หก เอส Pro ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปนะ
拜拜拜，我将要拜拜拜拜，就要拜拜拜拜，应当要拜拜拜拜。